อืม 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 โอ้ย ข้าวร้อนๆเพิ่งหุงเสร็จ ข้าวบึ้มบึ้ม ดู ดูก่อนครับผมทุกคน มันคืออะไรมันคือน้ำพริกปลาทู กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่รักกันทุกคนโดย กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่รักกันทุกคนก็เดิมผมทนที่เข้ามากดไลค์แล้วก็ติดตามผมขอขอบคุณมากผมทนฝากกดไลค์กดฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมกันด้วยผมทน ก่อนมารับชมคลิปเราผมกับผมทุกคนทุกคนวันนี้ผมได้ทำการทำน้ำพริกปลาทูเมื่อกี้ผมได้ทำการไลฟ์สดไปครับผมทนนี่ น้ำพริกปลาทูแซ่บๆทุกคนข้าวสวยร้อนๆผักแน่นๆดูทุกคนดูเนื้อ มันละอร่อยมากครับผมทน เข้ากันมากเลยทน ดู อืม อืม ปลาทูต้มนะผมทน วันนี้ หอมแขกหอมแดงอะไรผมก็ไม่แน่ใจผมเรียกไม่ถูกนะทนดูแต่มันอร่อยเนี่ย เราก็ใส่น้ำพริกปลาทูอย่างนี้เลยทุกคนดู อืม อืมสุดยอด อืม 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 ผักกาดผักสลัด โอ้โล่ง ทุกคนผมต้องตักแยกนะเดี๋ยวมันจะบูดนะผมทน อืม อืม อร่อยมาก โหทวนผักสดๆแล้วก็น้ำพริกปลาทูแซ่บๆข้าวสวยร้อนๆครับผมทน ถ้ามีไข่ต้มมีผัก มีไข่ต้มมีหมูทอดอะไรสักนิดหนึ่งไก่ย่างโอ้โหก็ยิ่งแซ่บเข้าไปใหญ่ อืม ว้าว อืม อืมทุกคนดู อืม โอ้ อืม อืม น้ำพริกปลาทูกับผักครับผมทุกคน โอ้ หอมขึ้นจมูกมาเลย อืม สุดยอดผมทุกคน อร่อยมาก เข้ากันมากครับผมทุกคน อืม ทุกคนเดี๋ยวผมขอตัวลาไปก่อนผมทุกคนขอบคุณทุกคนที่เข้ามากดไลค์กดติดตามผมมากๆผมทุกคนที่เป็นกำลังใจให้ผมกับไอ้น้องผมทุกคน ผมขอให้ทุกคนพักผ่อนกันเยอะแล้วก็กินข้าวกันเนี่ยอร่อยๆด้วยผมทุกคนจะได้มีเลี้ยวมีเลี้ยวมีแรงครับผมทุกคนจะได้มีอิ่มๆครับผมทุกคน ผมขอตัวลาไปก่อนผมทุกคนสวัสดีครับขอขอบคุณทุกคนจากใจครับผมทุกคน สุดยอดครับผมทุกคน ผมได้ทำการไลฟ์สดไปครับผมทุกคนทำน้ำพริกปลาทูครับผมทุกคน สุดยอด